สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแล้วก็มาเคาน์ดาวน์กับเพื่อนๆ และครอบครัวนะคะ
ดูบรรยากาศ
บรรยากาศเย็นมาก ก็หนาวนะคะนี่ก็เพื่อนๆ
หนาวมาก
อะไรนะคะ
หนาวมาก
แล้วคนนี้ล่ะ
ก็ดี
<laughs>
หนาวมากๆค่ะ
ค่ะ อันนี้อะไรคะ อะไรคะ อะไรคะเนี่ย <laughs> พังพัง <laughs> อ้าย
นายยูดูบรรยากาศรอบๆสิ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆบ้านนะ <laughs> อันนี้คือทุกคนที่อยู่ในบ้าน น้องๆ ทักทายเร็ว ทักทายเร็ว ฮัลโหล ฮัลโหล สนุกไหม
ใช่สนุกดูหนังสามมิติ
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะวันนี้
หนังสามมิติ
สนุกไหมคะ ไหน สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกไหมคะคิมมี่ สนุกไหมคะน้องแฟรงค์ วันนี้โดนอะไรคะ โดนตุ๊กแกกระโดดใส่หัวใช่ไหมคะ ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของบ้านนะคะ บ้านสวยมาก บ้านสวยมาก เห็นไหมบ้านสวยมาก บ้านสวยมากๆเลย บรรยากาศก็ดีมาก ตามก็ตามที่สัญญานะคะว่า ถ้าเกิดว่ามาถึงแล้วก็จะเก็บบรรยากาศของบ้านมาให้ทุกคนดูกันนะคะ เป็นอะไรคะทุกคน เป็นอะไรคะ
อ๋อ ไม่ค่อยสบายอากาศหนาวดิขาค่าข้อ
อ๋อค่ะ ฮะ
พี่กพี่พี่ควาย
บายบาย บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืน
ดูบรรยากาศเขารอบ เห็นภูเขา
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เป็นอะไรอะน้อง ไปแล้วนะ
เดี๋ยวดูตอนคืน
เดี๋ยวดูตอนกลางคืน ตอนกลางคืนต้องสนุกมากแน่ๆนะคะ
ตอนกลางคืน
บาย
ขอถ่ายรูปหน่อยดิ